สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Photo Corner จะมาสอนวิธีการถ่ายภาพ rim light ครั้งที่แล้วนานมาแล้วแหละ มีภาพ rim light ออกมาบ้าง อาจจะแบบว่าเป็นลักษณะของการ pose การยืนยังไงอะไรอย่างนี้ แต่วันนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีถ่ายภาพค่ะ rim light คืออะไร rim light คืออย่างนี้ไง มันก็คือแสงที่มันเกาะขอบตามไรผมปลอยผม เสื้อผ้า หรือว่าตัวลำตัวของเราเงี้ยเป็นลักษณะของการถ่ายภาพย้อนแสงอะแล้วตัวเราก็บังพระอาทิตย์อยู่แล้วขอบของแบบคือตัวของแบบเนี่ยเด่นชัดออกมาจาก background ด้วยแสง rim light พวกนี้ แล้วทีนี้ช่วงเวลาของ rim light เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ทั่วไปตามปกติก็คือจะเป็นช่วงประมาณบ่ายสามไปจนถึงหกโมงเย็นก็แล้วแต่สภาพอากาศด้วยว่าเออมีเมฆหรือเปล่า rim light เนี่ยมันจะมีความพิเศษของมันเรียกว่าเป็น special แสงเลยแหละ คือมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวัน คือถ้าวันไหนเมฆมาก มันก็จะไม่สามารถถ่าย rim light ได้ ฤดูที่ถ่าย rim light ได้ง่ายที่สุดเนี่ยก็จะเป็นฤดูหนาวค่ะ เพราะว่าท้องฟ้าจะใสเมฆจะน้อยทำให้เกิด rim light ได้ง่าย ทีนี้ rim light เนี่ยมันไม่ได้มีแสงเดียวนะ เราอาจจะเคยเห็นภาพที่มันเป็นแบบแสงเหลืองแสงส้มอะไรเงี้ย คือแสงที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลา อย่างที่บอกว่า rim light มันจะเกิดช่วงบ่ายสามถึงหกโมงใช่ป่ะคะ ในแต่ละช่วงตรงเนี้ย เราก็จะได้สีสันที่ต่างกัน ถ้าเป็นช่วงบ่ายสามถึงสี่โมง เราจะได้แสง rim light ออกโทนแบบเหลืองอ่อนๆขาวๆเลย แต่ถ้าเป็นสี่โมงถึงห้าโมงเนี่ยจะเริ่มเหลืองละ เหมือนที่เขาเรียกกันว่าแสงทองอะ แล้วก็สุดท้ายก็คือช่วงประมาณห้าโมงถึงหกโมง แล้วก็เลื่อยไปจนถึงพระอาทิตย์ตกเนี่ยเราจะได้สีส้ม ซึ่งมันก็จะส้มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแต่ยิ่งใกล้พระอาทิตย์ตกมันก็จะส้มมาก อันนี้มันก็อยู่ที่คอนเซปต์ของภาพของเราว่าเราวางไว้ว่าเราอยากจะได้โทน rim light สีอะไรค่ะ การเลือก location เราควรจะเลือก location ถ่าย rim light ในสถานที่ที่แสงแดดส่องถึง แน่นอน <laughs> ชัวร์เพราะไม่งั้นเราจะสร้าง rim light ได้ยังไงถูกปะอุปกรณ์ที่ใช้แน่นอนกล้องถ่ายรูปอยู่แล้ว อันที่สองคือเลนส์เลนส์อะไรก็ได้ สามารถนำมาใช้ถ่าย rim light ได้ อยู่ที่เราวางคอนเซปต์เราดีไซน์ภาพไว้ยังไง วิธีการเซตกล้อง ถ้าเป็น Canon ใช้โหมด เอ วี ถ้าเป็น Nikon ใช้โหมด A การเซตค่า F อยู่ที่การดีไซน์ภาพเหมือนกัน ชัดลึกชัดตื้นก็ขึ้นอยู่กับคอนเซปต์ที่วางเอาไว้ แต่อย่าลืมเรื่องของการสื่อความหมายถูกต้องด้วยนะคะ คราวนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าการถ่าย rim light เนี่ยมันก็คือการถ่ายภาพย้อนแสงถูกปะทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยถ่ายย้อนแสงเงี้ยหน้าก็มืดนะสิมันก็ถูกค่ะหน้ามืด แต่ว่าเราก็มีวิธีแก้อยู่ เราจะใช้วิธีการชดเชยแสงไปทางบวก เพื่อให้หน้าหายมืด ทีนี้วิธีการชดเชยแสงเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบ ก็คือถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่ละเมียดละไมในแสงอ่าโหยต้องการแบบเป๊ะทุกอย่างโอ๊ยถูกต้องอย่างเงี้ยแนะนำให้ใช้วิธีการวัดแสงเฉพาะจุด ก็คือเราจะวัดแสงไปที่ผิวของนางแบบ ถ้านางแบบเขาเป็นคนที่สีผิวปกติอ่ะก็คือผิวขาวผิวอะไรธรรมดานะไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นอย่างสาวแคเมรูนหรือสาวจาเมกาอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอเราวัดแสงเฉพาะจุดปุ๊บใช่ไหมเราก็ชดเชยไปทางบวกอาจจะสักหนึ่ง stop หรือ หนึ่งจุดห้า stop ก็ลองลองวัดดูว่าอันไหนมันได้ความเป็นธรรมชาติมากกว่ากัน แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือวัดแสงเฉลี่ยทั้งภาพ แล้วก็ใช้วิธีการชดเชยแสงไปทางบวกเหมือนกัน คือก้าวว่าวิธีนี้มันจะเร็วกว่า คือบางทีเราอาจจะแบบ ไม่อยากทำพิธีกรรมวัดแสงแบบเทพๆอะไรเงี้ยเราก็ใช้แบบวิธีของเราเร็วๆ เอาแบบเฉลี่ยทั้งภาพไปเลย แล้วชดไปทางสักบวกหนึ่ง stop หรือ หนึ่งจุดห้า stop เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าความแตกต่างเป็นยังไงคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีวัดแสงที่แบบมีทั้งแบบเฉพาะจุดแล้วก็เฉลี่ยทั้งภาพดีกว่า เดี๋ยวให้ครูถ่ายให้ดู
เดี๋ยวจะถ่ายแบบวัดแสงเฉพาะจุดให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงถ่าย rim light เนี่ยใช่ไหมเทียบกับเฉลี่ยทั้งภาพดูซิว่ามันจะต่างกันไหม
อ่า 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 ใช่ แต่ทั้งสองวิธีนี้จะต้องชดบวกจะบวกกี่
บวก
stop
บวกหนึ่งแล้วกัน
อ่า บวกหนึ่ง stop มาลองดู
เออปรับเป็นวัดแสงเฉพาะจุดใช่ป่ะงั้นเป็นใช้ เอฟ หนึ่งจุดแปด ไปแล้วกันนะ
อ่า ชดบวกหนึ่ง stop
แล้วก็ เออวัดแสงไปที่หน้าของมามูนะโอเคงั้นเอาตรงนี้อันนี้เป็นการวัดแสงเฉพาะจุดแล้วก็ชดเชยแสงไปทางบวกหนึ่ง stop relax เลยนะมามูแล้วก็วัดแสงที่หน้า ล็อกไว้ครึ่งหนึ่งโฟกัสที่ตาแล้วก็ถ่ายเลย โอเคต่อมาเป็นเฉลี่ยทั้งภาพโอเคเฉลี่ยทั้งภาพเราก็ไม่มีอะไรนอกจากการโฟกัสแล้วก็กดชัตเตอร์ถูกไหม
ถูกค่ะอย่าลืมโฟกัสอย่าลืมโฟกัสนะครู
เราไม่ต้องมีพิธีกรรมอะไรเลย มามู look at the ground
เป็นอย่างไรบ้าง คือไม่รู้ว่าสรุปว่าเราจะใช้แบบเฉลี่ยทั้งภาพดีกว่า ไม่ต้องมีพิธีกรรมอะไรเยอะเยอะแยะมากมายดีกว่านะตามสไตล์ของเรานะคะ
เออ ใช่ใช่ เราชอบอะไรเร็วๆ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ดูภาพ rim light เยอะๆอ่ะ จะเห็นว่าจะมีบางภาพเนี่ยที่มันดูเป็นแบบฝ้าๆ ดูเหมือนแบบภาพฝันๆน่ะ ไอ้วิธีเนี้ยมันก็มีวิธีทำอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าสมมติอ่ะถ้าชอบก็ทำไป มันทำได้โดยอะไร มันก็คือว่าเราเอาเลนส์เนี่ยมันถ่ายย้อนแสงใช่ปะ เราให้แดดเนี่ยมาโดนหน้าเลนส์ มันก็จะเกิดฝ้า ถ้าสมมติไม่ชอบ เราอาจจะไม่ชอบความฝ้าขนาดนี้ เราก็เอาฮู้ดมาใส่ หรือว่าเอาผ้ามาบัง หรือเอาหมวกมาใส่อย่างเงี้ยมันก็จะหายฝ้าได้ ไปดูดีกว่าเขาเป็นยังไง ถัดไปคือทีนี้เวลาถ่ายเกิดฝ้า ถ่ายให้ดูก่อนว่าเกิดฝ้าเป็นยังไง
มาดูวิธีการถ่ายให้เกิดฝ้า
คือการให้แดดเข้าไปที่หน้าเลนส์
ถ่ายให้ฝ้า
เออเนี่ย การที่ภาพมันจะเกิดฝ้าเนี่ย มันเกิดจากการที่แสงแดดเนี่ย มันมาเข้าที่หน้าเลนส์อย่างนี้ ภาพที่ได้มันก็เลยจะดูฟ้าๆแล้วก็จะดูเหมือนแบบว่ามันฝันๆบางคนอาจจะไม่ชอบถ้าใครที่ไม่ชอบเนี่ยก็ต้องแก้มีวิธีแก้อยู่
เราอะเตรียมทางแก้ กรณี
ฝ้าคือใส่ฮูดแต่ว่าเลนส์ที่เราใส่ฮูดได้คือเลนส์วาย
ไม่ เราแอบไปทำมา
อะไร
เราแอบไปทำโดยที่พี่ก้าวไม่รู้ตัว
จริงอ่ะ
ใช่ นี่
เฮ้ย นี่เราได้รับความอนุญาตหรือยัง
อันนี้เป็นเลนส์ฮูดของ ห้าสิบ <laughs> เป็นโอท็อปของ I Love to Go
เอาเลยดูดีว่าจะใช้ได้เปล่า
มีการตัดขอบดอกไม้ด้วยนะเนี่ย
อ่ะสวมเลยครู โอ้โห เฮ้ยมันช่าง
ไอ้ฮูดเนี่ยมันจะช่วยกรณีที่เกิด
เกิดฝ้า
แล้วก็ flare
เอาแต่แต่กรณีของเราฝ้า
เออ
เผื่อแก้แบบไม่ชอบฝ้าทำไง
เออ nice มามู มันก็โอเคนี่
ฝ้าไหม
ไม่ฝ้าแล้ว
อุ้ยเนี่ยใช้ได้จริงๆด้วยอ่ะไม่ฝ้าไม่ฝ้าอุ้ยแจ๋วเลยอ่ะสวยดีสวยดีใช้ได้
โอ้ย
ไม่ฝ้าเลยเก่งจริงเลยใครทำเนี่ยใครทำ
โอ้ย ผู้กำกับทำ
ผู้กำกับทำโปรดิวเซอร์ทำเองนะคะ
เออ
เดี๋ยวเราจะต้อง move ไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วจริงๆแล้วว่าการถ่ายภาพ rim light นะมันก็จะมีอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์เสริมที่มาช่วยทำให้ภาพ rim light ของเราเนี่ยมันดูจ้าบขึ้นอ่ะ มันก็จะมีอุปกรณ์อยู่สองอย่างมันก็จะมี แผ่น reflect อยู่ในซองยังไม่ได้แกะออกมา เดี๋ยวตอนใช้งานเดี๋ยวไปดูดีกว่าหน้าตาเป็นยังไงเคยเห็นกันอยู่แล้วแหละอีกอันนึงก็คืออันนี้แฟลชอยู่ในซองกันอันนี้แกะง่ายนี่อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะ เดี๋ยวมาดูว่าใช้ยังไงดูไปทีละอย่างอย่างแรกเรามาดูที่แผ่น reflect กันก่อนแผ่น reflect เนี่ยมันก็จะหน้าตาเหมือนที่บังแดดรถเนี่ยแหละแต่ว่าความพิเศษของมันคือมันจะมีสีสีที่ใช้เด้งแสงอ่ะก็จะมีสีเงินสีทองสีขาวสีดำแต่ทีนี้ในวันนี้เนี่ยที่เรามาถ่าย rim light เราจะใช้แค่สีหน้าเงินหน้าทองแล้วก็สีขาวเพราะว่ามันจะให้แสงสะท้อนเข้าหน้าหรือเข้าตัวแบบเนี่ยในโทนที่มันต่างกันออกไปคราวนี้เรามาดูว่าทั้งสามหน้าเนี่ยมันให้ความแตกต่างกันยังไงเรื่องของการใช้
อ่ะอ่ะ
reflect ทีนี้ไอ้เรื่อง reflect เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีสามหน้าที่เราจะมาใช้วันนี้ก็คือหน้าเงินหน้าทองแล้วก็หน้าขาวเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดูว่าสามหน้านี้มันต่างกันยังไงเริ่มจากหน้าขาวก่อนแล้วจะไล่ไปเงินและทอง
โอเค นี่คือสีขาว ถัดไปสีเงิน
โอเคต่อไปหน้าทองจริงๆ
มามู touch the the glass ให้หน่อยสิ
ก็คือว่าทั้งสามอย่างเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่ามันได้โทนที่มันแตกต่างกันออกไประหว่างสามสีที่เทียบไปเมื่อกี้ทีนี้เทคนิคการถือเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือทิศทางการเข้าของแสงจาก reflect ที่จะสะท้อนเข้าหน้าเนี่ยมันจะต้องเป็นไปในทิศทางที่ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ปริมาณของแสงเนี่ยก็ควรจะเป็นธรรมชาติเหมือนกันไม่มากไม่น้อยจนดูผิดธรรมชาติเกินไป คราวนี้เราจะมาใช้ reflect ในงานสร้างสรรค์อีกหนึ่งอย่างก็คือสร้างลมให้เกิดผมสยายดูเย็นๆสบายๆลองลองดูตอนนี้นางแบบดูท่าทางจะเย็นสบายหน้าพัดแล้ว ก็เห็นการใช้ reflect แล้วเนาะคราวนี้เรามาดูอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งที่ใช้ในการให้แสงเพิ่มเติมกันก็คือแฟลชแฟลชอันนี้ หลายๆคนเรียกร้องอยากให้สอนนะคะก็เราก็มีแอบแทรกไปบ้างในบางคอนเทนต์คอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ไปไล่ดูเอานะคะคราวนี้เราก็จะมาพูดถึงมันบ้างเล็กน้อยนะแฟลชเนี่ยจะถูกใช้งานแบบเดียวกับ reflect นั่นแหละก็คือการให้แสงเพิ่มเติมที่ดูเป็นธรรมชาติแต่คราวนี้มันเป็นอุปกรณ์อย่างนี้เท่านั้นเองแหละงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันใช้ยังไงทีนี้เราจะมาใช้แฟลชแทน reflect กันบ้างคือแฟลชเนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนกับ reflect นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์อย่างนี้แต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะใช้เนี่ยเราจะต้องมีวิธีการเซตพอเราใช้งานร่วมกับแฟลชใช่ป่ะโดยปกติเนี่ย speed shutter เนี่ยมันจะถูกล็อกเอาไว้ที่หนึ่งต่อสองร้อยทีนี้เวลาถ่าย portrait เนี่ยค่า F มันกว้างพอค่า F มันกว้างปุ๊บแล้ว speed shutter ถูกล็อกไว้ที่หนึ่งต่อสองร้อยเนี่ยมันจะทำให้แสงล้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาปรับที่ตัวแฟลชเนี่ยให้เป็น High Speed Sync เพื่อให้แสงไม่ล้นให้ speed shutter ทำงานได้เหมือนเดิมว่าอ่ะเราเปิดค่า F กว้าง speed shutter ก็ยังเป็นปกติอยู่เพราะฉะนั้นเราจะเซตให้แฟลชเนี่ยเป็น High Speed Sync เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเซตยังไงพอเราติด transmitter ปุ๊บเนี่ยเราจะกดที่ปุ่มนี้มันก็จะกลายเป็น High Speed Sync แล้วเพราะฉะนั้นค่า speed shutter จะไม่ถูกล็อกไว้ที่หนึ่งต่อสองร้อย ทิศทางของแฟลชเนี่ยควรจะเข้าให้เป็นดูเป็นธรรมชาติที่สุดอย่าให้ทิศมันดูแปลกแล้วก็ดูผิดปกติรวมถึงปริมาณและก็พลังของแฟลชที่เราต้องเซตด้วยว่ามันควรจะเป็นธรรมชาติไม่แสงไม่แรงจนเกินไป ถึงเวลาที่เราต้องการ rim light แต่ว่าแสงไม่มีคือมนุษย์ก็จะมีความโลภอยู่ก็มีอุปกรณ์อะไรมาตอบสนองความโลภของมนุษย์อยู่ตลอดเวลาก็คือแฟลชแยกค่ะเดี๋ยวเราจะมาใช้แฟลชแยกในการสร้าง rim light ที่เรียกว่าเป็น artificial rim light กันดีกว่า เราใช้อะไรบ้างก็ใช้แฟลชแล้วก็ใช้ขาตั้งเราจะใช้ wireless flash ก็คือเราจะเอาแฟลชเนี่ยไปตั้งเอาไว้ตรงข้างหลังของนางแบบเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเซตการจัดวางกันดีกว่า
ตอนนี้แสงหมดแล้ว เราก็เลยจะมาสร้าง artificial rim light ด้วยการใช้แฟลช วางไว้ที่หลังนางแบบ เสร็จแล้วพอเวลาถ่ายใช่ป่ะ แฟลชมันก็จะโป๊ะ มาข้างหลัง เราก็จะเห็นแบบแสงแบบเป็นริมข้างหลังอย่างเงี้ย
นี่วางไว้อย่างนี้ แล้วก็มาซ่อนไว้ข้างหลังเขาอย่างนี้ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวตากล้องเขาก็จะหามุมหลบ สรุปอุปกรณ์เสริมสำหรับการถ่าย rim light ใช้ดีหรือไม่ใช้ดี ก็อันนี้ก็จะไม่ฟันธงดีกว่าว่าใช้ดีหรือไม่ใช้ดีอยู่ที่ว่าคอนเซ็ปต์ของงานเราเป็นยังไง ความพอใจของเราอยู่ตรงไหน คือถ้าเกิดว่าใช้แล้ว เฮ้ยยังไม่พออยากได้มากกว่านี้มีอะไรมาช่วยดูดีกว่านี้ไหมก็ใช้ไปนี่คือข้อสรุปสำหรับจะใช้หรือไม่ใช้อุปกรณ์เสริมเหล่านี้นะคะแต่ถ้าจะให้เลือกอุปกรณ์เสริมสองอย่างระหว่างแฟลชกับตัว reflect เนี่ย ก็จะไม่อยากฟันธงเหมือนกันว่าอะไรดีกว่ากัน เพียงแต่ว่าเอาเป็นว่าดูตามความชอบชอบแบบไหน ชอบแสงแบบไหนของแฟลชหรือของ reflect ก็ใช้อันนั้นไป แต่ว่าถ้าเกิดให้ถามก้าวนะถามทีมงานเนี่ยก็คือจะบอกว่าชอบ reflect มากกว่า เพราะว่ามันให้แสงที่ดูเป็นธรรมชาติกว่านะในความเห็นก้าวแต่สำหรับการทำ artificial rim light เราก็ไม่มีทางเลือก เราก็ต้องใช้แฟลชช่วยอยู่ดี สรุปว่าแฟลชก็มีประโยชน์ <laughs> reflect ก็มีประโยชน์ จริงๆวันนี้ได้ใช้ reflect นี่รู้สึกว่าสนุกดีเหมือนกันนะ เราแบบหาแสงอะว่าเราจะแบบเบ้าแสงยังไงให้มันดูเป็นธรรมชาติที่สุด ให้ปริมาณแสงมัน มันไม่เยอะเกินไปดูไม่ผิดธรรมชาติอะสนุกดี เอาไว้แล้วทำคลิปสอนใช้ ไอ้ตัวนี้ดีกว่า คือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้แบบมีทีมงานเยอะอย่างเงี้ย เราก็มีวิธีครูเขามีวิธีแนะนำอยู่ว่า เขาจะ ใช้แฟลชยังไงถือกล้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยครูเขาบอกว่า <laughs> คือเราเนี่ยไม่ไม่อยากลำบากเราก็ไม่ต้องอะไรมากใช่ไหมเราก็เอากล้องติดกับขาไว้ แล้วเราก็มาถือ reflect จริงๆถ้าจะให้ดีเนี่ยเราควรจะไปเอาโปรอย่าง อาร์ บี เจ เงี้ยมาเป็นแบบ นะแล้วเขาก็ถือรีโมท
โถ่เอ้ย
ถ่ายรูป
ก็ยังไม่ลองเลยจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
แล้ว แล้วแล้วเราก็มาถือ ถือ reflect เอาอย่าง แล้วเราก็บอกเราเป็นตากล้อง
ก็ reflect ก็ไม่มีขาถูกไหมขา
แต่พี่เคยเห็นเขาเอาแฟลชติดขากล้องนะเอากล้องติดกับขาแล้วเราก็มาถือแฟลช
เราก็รู้สึกว่าเราจะได้ถือได้อย่างใจไง
อันนี้เป็นคำแนะนำของครูเบนนะคะก็ฟังหูไว้หูแล้ว
เสร็จสำหรับคลิปนี้
ก็ ใช่
งั้นให้มามุ bye bye ด้วยดิ
พบกันใหม่คราวหน้าเดี๋ยวไปดูนางแบบนางแบบของเราวันนี้สวยมาก
ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับ
นางแบบสวยมาก
นางแบบเรา
เราชอบมากคราวหน้าต้องเจอกันอีกแน่ๆ
bye bye วิดีโอ
This is our model for today. Say something to my member. I love to go member.
Thank you for taking photo of me today. It was very fun.
น้องมามูนะคะเป็นคนญี่ปุ่นที่พูดภาษาไทยไม่ได้พูดได้แต่ภาษาอังกฤษนะคะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม Can you speak Japanese?
Yes. Speak now.
Yes.
<laughs> こんにちは。えっと、前田マムです。えっと、今日は写真を撮ってとても楽しかったです。
อ่า
โอ้โหพูดคล่องอ่ะ
ที่ ที่น้องหมามูพูดภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคือพูดมั่วนะฮะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Spread your hair อ่ะ อ๋อ บึด เหมือนไอ้พวกโรคจิตเลย
ข้อสรุปของ
สรุป
artificial rim light เนี่ย อร่อยจริงๆเลย
เนี่ยอะเอาภาพนะ
มาซื้อแบนเนอร์กับเราได้ครู
รีเฟกหน้าเงิน
อันนี้เป็น reflect หน้าเงิน